เมื่อละได้ทำแพนเค้กให้คุณจาคอบ วันนี้จะมาทำแพนเค้กค่ะ อันนี้ไข่ไข่ขาวไข่แดงแยกกันนะเจ้า แล้วก็เอาผงเบกกิ้งโซดาใส่นิดนึง อันนี้ไข่แดงใส่น้ำตาลลงไป เดี๋ยวสูตรอยู่ใต้คลิปนะเจ้า ใส่เกลือลงไปนิดนึง แล้วก็กลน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 กลให้มันเข้ากัน ใส่นมเด้อค่ะเจ้า ใส่นมสดลงไป นมที่เขาใส่กาแฟนี่แหละ ใส่ลงไปนิดนึง พอประมาณ แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดานิดนึง ผงฟู เบกกิ้งโซดาผงฟู แล้วก็แป้ง ใส่ลงไปเลยเจ้า สมศรีจำตวงเนอะสมศรีเพราะว่าสมศรีทำมันแล้วเนาะ สมศรีหูแล้วว่าอย่าง เดี๋ยวสมศรีจะปักสูตรใต้คลิปนะเจ้า อันนี้แป้งมันข้นไป สมศรีคิดว่าแป้งมันข้นไปเนาะ สมศรีก็จะเอานมมาใส่อีกนิดนึง ถ้าใผมีวิปปิ้งครีมก็ใส่วิปปิ้งครีมก็ได้มันจะได้นุ่มเนาะ ถ้ามีก็ใส่นมสดนี่แหละเจ้า ใส่ลงไปแล้วก็ใส่เนยเจ้า เนยหรือน้ำมันก็ได้ ถ้าไม่มีเนยก็ใส่น้ำมันแทนได้ น้ำมันพืชเนาะ เสร็จแล้วก็จะมาตีไข่ขาว ไข่ขาวกับเบกกิ้งโซดานิดนึงนะอยู่ในเนี้ย ตีมันขึ้นฟูเลยเจ้า ตีไข่ขาวไปประมาณนี้นะเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในนี้ ใส่แบ่งใส่ประมาณสักสองข้างเจ้า แล้วก็กลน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 ให้มันเข้ากัน ใส่ ใส่ลงไปเลยเจ้า ถ้ามันข้นสมศรีคิดว่าของสมศรีมันข้นไปเพราะสมศรีมันได้ตวงเนาะ สมศรีจะเอานมมาใส่แหมน้อยหนึ่ง ความจริงมันก็ใจได้แล้วนะ แต่ว่ามันจะ มันจะฟูเกินไป เสร็จแล้วก็เอาเนยใส่กระทะเจ้า เทเค้กแพนเค้กของเราลงไปเลย ไฟประมาณปานกลางเนอะอันนี้มันเป็นเค้กของอเมริกาเนาะ คนอเมริกาเป็นกินจะอี้เนาะใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ การทอด เสร็จไปหนึ่งแผ่น อันนี้สมศรีก็จะทอดให้มัน จะทำให้มันเสร็จเลยเนาะ ทำให้ฟอร์มแผ่นนี้ก็แล้วกัน อันนี้แพนเค้กของเราก็เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะใส่ไซรัปลงไป หรือว่าน้ำผึ้งก็ได้ ถ้าใครมีน้ำผึ้ง อันนี้บ้านเฮามีขายนะเจ้า น้ำไซรัปแถวบิ๊กซีหรือแมคโครมีขายเจ้า เราก็จะเทราดลงไปเลย ถ้าใครมีผลไม้บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่หยังก็ใส่ลงไปได้ คนอเมริกาบ่ใส่จะอันเนาะ บางตีก็จะกินกับเอ่อเบคอนก็แล้วแต่ แล้วก็ใส่มะนาวเจ้า บีบราดลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ล้ำนะ ลอง
Mexico.
คุณสามีไปทำแมทำงานเม็กซิโกเหรอ
Ah, I think I was in Mexico.
That one pancake from America ใช่ไหม
Yeah.
อืมแพน เค้กของคน
I think I was in Mexico more than one year.
อเมริกาใช่ไหม
Very much food down.
ถามว่ากินหมดอ่ะหมดเจ้า อันนี้ทำเพื่อโชว์ I already say you cannot eat finish because we want to show.
<laughs> Mm. Mm, tastes very good.
อร่อยไหม
Yeah.
นี่เจ้าไผ่มีบางไผ่มีโรงแรมมีบังกะโล หรือว่าอันอย่างนี้มีฝรั่งต่างชาติไปพัก สามารถทำอันนี้ให้กินได้เลยเจ้า อันนี้บ้านเฮามีขายนะ
It's same like, but it is same like eat cake for breakfast.
Yeah อันนี้บ้านเฮามีขายนะคะแถวบิ๊กซีแมคโครมีขายเซเลบ
Mm.
บ้านเรามีขาย หรือว่าจะใจน้ำผึ้งก็ได้
But I don't understand. America, they eat with bacon.
อืม อืม
You try that?
อืม อเมริกามัน eat กับเบคอน
Yeah, sweet
คุณสามีบอก
with sugar and they put butter and and syrup and bacon.
อืม อืมโอเค อันนี้เป็นแพนเค้กของอเมริกาน่ะเนี่ย
Mm.
ที่เป็นขวด เป็นขวดก็มีขายนะ เป็นขวด เป็นแพนเค้กอยู่ที่บิ๊กซีอะมีขาย Before we go Thailand, we buy bottom for pancake. You remember ไหม
Cannot buy in uh, ah yeah, we can buy that powder in uh, Thailand also.
อืม But we can do for yourself.
Mm.
นี่แหละเจ้า เมื่อใดกินเตี่ย ถ้าเป็นอเมริกาพูดเอ่อ something over food
Butter and uh,
strawberry เอ่อ something
yeah, they can also eat with um, whipped cream and
กิน กับ ผลไม้ก็ได้
and berries.
อืม
But I think for breakfast they eat with bacon.
โอเค อร่อยใช่ไหม
Mm. Yeah, I think good.
โอเค
ขอบคุณครับ
กรุณา ขอบคุณครับ
สมศรี
สมศรี <laughs> ขอบคุณครับ สมศรี <laughs> You know what mean สมศรี
I know it's you, but I don't know. It's it's something to say your name nice or what? Or say like your boss.
No, my nickname in Thailand สมศรี
What does it mean?
Not mean nothing.
Some people just call you C.
อืม Yeah, see.
But then he just say C.
Yeah, same you call ปูแดง something like that.
Mm.
อืมจำจำได้แม่นหมด
Yeah.
โอเค
Yeah.
Thank you.
Thank you.
อร่อยใช่ไหม
Mm.
ฮัลโหลหมู หมูเฝ้าป่าป้าตลอดเลย ใช่ไหมลูกแม่อันชัน
Good boy, good boy. You feel very nice, Fifi.
อย่าตัดผมแล้ว Nice for you อ่ะ Go outside, don't want to come home.
No.
Stupid dog. แอนจัน come to ป๊าป๊าเร็วโอเคก็ใส่น้ำตาล You want more lemon?
Yeah.
เดี๋ยวเอามะนาวคลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละขอบคุณทุกคนเจ้าติดติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Ooh, this is luxury Sunday.
ขอบคุณค่ะ
Watch series and have pancakes and in the.